สวัสดีค่ะก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสำหรับเกษตรยุคใหม่ จะนำเสนอการเลี้ยงปูนา ในอ่างซีเมนต์นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ เราเลียนแบบธรรมชาติ ก็ทำก้นบ่อให้เป็นที่เก็บน้ำได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็รอบๆบ่อเราก็ทำเป็นบ่อดินนะครับเอาดินใส่นะครับ ให้เลียนแบบธรรมชาติแล้วก็ปลูกพืชปลูกอะไรปล่อยให้หญ้ามันขึ้นนะครับ ก็ทีนี้ก็ปล่อยให้ธรรมชาติมันขึ้นมาสักพักนึง ก็ทำการปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปูลงไปนะครับก็หลังจากนั้นก็ดูความแข็งแรงของปูนะครับ ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ถ้าการให้อาหารก็ไม่มีอะไรมากนะ บางทีก็ให้พวกข้าวข้าวสุกนะ แล้วก็เป็นประเภทผลไม้ให้ได้ทุกอย่าง ยกเว้นสับปะรดนะครับ ปูเนี่ยจะกินไม่ได้เลยนะครับในส่วนอาหารอย่างเช่นขนมจีนนี้ปูก็ชอบนะครับ ให้ได้ก็อย่าให้เยอะนะครับ ตามปริมาณของปูเดี๋ยวปูอันนั้นจะทำให้น้ำมันเน่านะปูมันก็จะตายนะครับ ลูกเล็กๆเนี่ยส่วนมากถ้าเอาลูกเล็กๆมาปล่อยก็ให้มันกินประเภทสาหร่ายหางกระรอก หรือไม่ก็เป็นไข่แดงนะครับปูก็จะเจริญเติบโตไวนะครับก็สำหรับเกษตรยุคใหม่นะครับ ที่ต้องการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเพื่อไว้ศึกษา เลี้ยงไว้เพื่อรับประทานในครัวเรือน หรือไม่ก็สามารถต่อยอดไปเป็นธุรกิจได้เลยนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ทุกวันนี้หากินยากนะครับ เพราะว่าท้องไร่ท้องนาค่อนข้างจะใช้สารเคมีกันเยอะนะครับ ของเราไม่ได้ใช้แต่ว่าข้างเคียงใช้ก็มีผลกับปูธรรมชาตินะครับ ก็ขอบคุณนะครับคลิปนี้สำหรับ ทุกท่านที่ ติดตามและรับชม จาก ทีมงานของเรานะครับ คลิปหน้าเราจะนำเสนอ ในรูปแบบ อี พี สอง นะครับ ก็กดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะฮะ ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ